สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน Line คุกกี้รัน นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบแอปอัดหน้าจอนะครับ อีกแอปหนึ่งนะพอดีผมไปเจอใน Play Store มานะครับ ชื่อแอปว่า AirShou ป่ะ AIR แล้วก็ SHOU นะครับ Air น่าจะอ่านว่า AirShou นะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย AirShou หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน แอปนี้ผมก็ไปเจอใน Play Store มาอีกแอปหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าแอปนี้น่าจะเป็นอีกแอปหนึ่งที่คนใช้เยอะนะ เพราะว่าเพื่อนๆสังเกตไหมครับ ตั้งแต่ผม cast เกมมาเนี่ยที่ผ่านมาผมจะใช้แอป REC Screen Recorder มาโดยตลอด แอปเนี้ย ก็หลายคนก็ใช้เยอะกันแอป AirShou อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า มีคือหลายคนใช้กันหรือเปล่า caster หลายคนใช้กันหรือเปล่าสำหรับแอปนี้นะครับ ก็ผมจะมาลองทดสอบโดยใช้แอปนี้กันนะครับ ถ้าแอปนี้ดีเนี่ย ไม่คือถ้ามีกระตุกน้อยหรือว่าไม่ค่อยกระตุกเนี่ย ผมอาจจะมาใช้แอปนี้แทน REC Screen Recorder แต่ไม่ได้หมายความว่า ผมจะไม่เลิกใช้นะครับผมจะเลิกใช้นะครับ ก็คือผมไม่ได้หมายความว่าผมจะเลิกนะครับ ก็คือผมยังคงใช้อยู่นะครับ ซึ่งแอป AirShou เนี่ยผมลองทดสอบแล้วครับ ลองไปเล่นเกมกันเนี่ยเป็นเกมที่เป็นเกมแนวตั้งอะครับ ที่ไม่ใช่เป็นเกมแนวนอนอะ สรุปคือ พอผมอัดเสร็จ พอผมมาดูคลิปอีกทีหนึ่ง โอ้โห ตายเลยครับ คือวิดีโอเป็นแนวนอนเลยครับ ทั้งๆที่เกมมันเป็นแนวตั้งนะ ผมก็เลยมองเห็นว่า แอป AirShou เนี่ยไม่เหมาะสำหรับเอาไปอัดหน้าจอเกมแนวตั้งอะครับ เพราะว่าถึงอัดเป็นแนว ถึงเราไปอัดอะพอมาดูคลิปอีกทีหนึ่ง วิดีโอมันเป็นแนวนอนนะครับ เพราะฉะนั้นแอป AirShou เนี่ยเอาไว้เหมาะสำหรับพวกอัดเกมที่เป็นเกมแนวนอนอย่างคุกกี้รันก็เป็นแนวนอนถูกไหมครับ ถ้าเกิดอยากอัด เกมที่เป็นเกมแนวตั้งอย่างเกมโปเกมอนโกอย่างเงี้ยมันเป็นแนวตั้งถูกไหมครับ ก็ต้องไปใช้แอป REC Screen Recorder ครับ เพราะว่าแอป REC Screen Recorder มันอัดเป็นแนวตั้งได้ แต่เวลาพออัดเสร็จอะเวลาเอาไปอัพลง YouTube อีกทีอะจะ มีขอบดำซ้ายขวา อันเนี้ยไม่มีปัญหาก็คือยังรับชมได้ปกตินะครับ อ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปวิ่งเล่นกันสักตาหนึ่งแล้วกัน ผมจะวิ่งจนถึงด่านน้ำผึ้งอะครับ ด่านที่มีผึ้งบินอะไรอย่างเงี้ยสัก หรือไม่ก็ ให้ขึ้น bonus time ก่อนแล้วก็ลงนะครับ เพราะว่าผมจะไม่วิ่งจนคุกกี้ตายแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ แล้วก็แอป AirShou เนี่ยดีอยู่อย่างคือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแอป AirShou เนี่ยมันสามารถอัดได้ไม่เกินกี่ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นแอป REC Screen Recorder ที่ผมเคยใช้อ่ะ มันอัดได้มากสุดไม่เกิน 1 ชั่วโมงครับ ก็คือถ้าเกิน 1 ชั่วโมงคลิปมันจะโดนตัดอัตโนมัติเลยนะครับ แต่สำหรับแอป AirShou เนี่ยมันไม่รู้ว่ามันอัดได้กี่นาที อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆทราบก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ความคมชัดของคลิปก็ยังคงเป็น 480p เหมือนเดิมนะครับ ก็คือยังเป็น 480p เหมือนเดิม เพราะว่าเครื่องนี้เครื่อง DTAC เครื่องนี้ มันจอ resolution น่ะมัน 480p เองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากอัดหน้าจอด้วยความละเอียด HD 720p ขึ้น หรือจะเป็น 1080p เนี่ย เพื่อนๆต้องไปหาโทรศัพท์เครื่องที่เป็นจอ resolution 720p หรือ 1080p นะครับ ถึงจะอัดเป็นความชัด 1080p ได้ แต่แอป AirShou เนี่ย มันจะมีให้เลือกถูกไหมครับว่า มันจะมีความละเอียดให้เลือกถูกไหมครับว่าเราจะอัดความละเอียดกี่ p แต่ซึ่ง อย่างจอผมเนี่ยความละเอียดสูงสุด 480p ถูกไหมครับ แต่ถ้าให้ผมไปเดานะ ถึงผมจะอัด 720p หรือว่า 1080p เนี่ย ผมว่าคลิปยังไงมันก็น่าความชัดไม่เกิน 480 น่ะ น่าจะประมาณนั้นน่ะแหละนะครับ แล้วก็แอป AirShou เนี่ย อันนี้ขอบอกย้ำนิดนึงนะครับแอป AirShou ส่วนใหญ่แอปอัดหน้าจอที่อยู่ใน Android เนี่ย เวอร์ชัน Android ต้อง 5.0 Lollipop ขึ้นไปเท่านั้นถึงจะสามารถใช้แอปอัดหน้าจอได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แอปอัดหน้าจอเนี่ย Android ต้อง Lollipop ขึ้นนะครับ Android ที่ต่ำกว่านี้อย่าง Android Jelly Bean กับ KitKat เนี่ย ต้อง root เครื่องนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ แต่ผมไม่แนะนำให้ไป root นะครับ เพราะว่าข้อเสียของการ root เครื่องคือทำให้เครื่อง มีปัญหานะครับ หรืออาจจะให้เครื่องเนี่ยรวนได้ หรืออาจจะทำให้ซอฟต์แวร์ในระบบมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้น ผมไม่แนะนำให้ไป root นะเพราะว่า เดี๋ยวเครื่องมันมีปัญหาตามมาไงนะครับ ผมแนะนำถ้าใครยังใช้โทรศัพท์ที่เป็น Android ต่ำ ใครที่ยังใช้ โทรศัพท์ที่เป็นเวอร์ชัน Android เก่าๆ อย่าง Jelly Bean กับ KitKat อ่ะ ผมแนะนำซื้อเครื่องใหม่ดีกว่าครับ ตามนี้เนาะ เดี๋ยวสักครู่แป๊บนึง โอ้ยแบตจะหมด แป๊บนึงครับ เอ้าทำไมเสียงไม่เข้าเนี่ย เดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงครับ แบตจะหมด อ่ะ เสียบแล้ว โห 0% เลยครับ เมื่อกี้โทรศัพท์มันจะปิดไง อ่ะ มาต่อกันเลยครับ ก็อย่างนี้ อ่ะ ไม่เสียเวลา เราไปเล่นกันเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็มาบ่นอีกว่าผมพูดมาก อ่ะลุยเลยครับ ก็อย่างที่ผมพูดนั่นแหละ ก็คือส่วนใหญ่แอปอัดหน้าจอ Android ต้อง Lollipop ขึ้นไปเท่านั้นนะ ถึงจะสามารถใช้งานได้ ถ้า Android ต่ำกว่า Lollipop อ่ะมันใช้ได้ครับ แต่มันต้องรูทเครื่องนะครับ มันต้องรูทเครื่องนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเคยพูดไอ้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละ คือผมไม่แนะนำให้ไปรูทนะครับ เพราะว่ารูทมันก็ทำให้เครื่องมันมีปัญหาในอนาคตไงนะครับ แต่ถ้า Android 5.0 ขึ้นนะครับ ไม่ต้องรูทครับ ก็คือสามารถ อัดหน้าจอได้เลย นะครับ อ่ะ ชนไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมแค่เก็บชิ้นส่วนของขวัญเฉยๆนะครับ ผมลองอัดแล้วเกมก็ไม่กระตุกนะ ทั้งๆที่เครื่องผมเนี่ยสเปคก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะ แต่ผมว่าถ้าพวกเครื่องสเปคแบบกากจริงๆอ่ะ อาจจะกระตุกก็ได้นะ เวลาอัดหน้าจออ่ะนะครับ เพราะว่าการอัดหน้าจอไปด้วยเล่นเกมไปด้วยเนี่ย มันจะกินสเปคมากไงนะครับ มันจะกินสเปคมาก ในเมื่อผมอัดไปด้วยเล่นไปด้วยไม่กระตุก ผมก็ต้องไปดูหลังจากผมอัดเสร็จนะครับ ผมก็ต้องไปดูคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคลิปมันกระตุกหรือเปล่านะครับ ตามนี้เนาะ เดี๋ยววิ่งให้ถึงด่านพึ่งสักครึ่งด่านแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจบคลิปเลย ผมแค่ทดสอบ วิ่งเฉยๆนะครับ ว่ามันจะกระตุกไหมนะครับ ก็เมื่อตอนต้นนะครับ ผมอาจจะพูดเยอะไปหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะว่า ผมอยากจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจไง แต่ผมไปเห็นคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งครับ มาด่าผมอีกครับ มาบ่นอีกว่าผมพูดมากครับ ในเมื่อถ้าเขารำคาญผมก็ไม่ต้องดูก็ได้นี่ครับ จะมาดูทำไม เพราะว่าผมมาเป็นคนพูดเยอะอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าผมพูดมากก็ไม่ต้องดูจบ ผมไม่แคร์ผมไม่ง้ออยู่แล้วครับ บางคนก็บอกว่าผมพูดมาก บางคนก็บอกว่าผมไม่ค่อยพูดเลย แล้วตกลงจะให้ผมพูดมากหรือจะให้ผมพูดน้อย แปลกอยู่อย่างนะ คนที่ติดตามช anel ผมเนี่ย แปลกมากอ่ะ บางคนก็บอกพูดมาก บางคนก็บอกว่าผมพูดน้อย ที่ผมต้องเป็นคนพูดมากเนี่ย เพราะว่าผมอยากจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจอะครับ เพราะถ้าผมพูดน้อย เพื่อนๆก็ไม่เข้าใจ พอผมพูดมาก พอผมพูดเยอะก็มาว่าผมว่าผมพูดมากอีกอะนึกดูดินะครับ อ่ะ เอาไว้เท่านี้กันเนาะนะครับ ก็วิ่งถึงตรงนี้ก็พอไม่ต้องรอให้คุกกี้ตายแล้วกัน ก็ เท่าที่ผมลอง วิ่งดูแล้วเนี่ย เกมก็อาจจะมีแบบ ภาพก็ยังลื่นอยู่นะครับ ยังไม่มีกระตุกอะไร แต่ผมต้องอัดหลังจากอัดเสร็จเนี่ย ผมต้องไปดูอีกทีนึงนะครับว่า คลิปมันลื่นหรือเปล่า ถ้าคลิปไม่มีปัญหาก็ผมอาจจะมาใช้แอป AirShou แทน REC Screen Recorder นะครับ ก็แต่ถ้าวันไหนที่ผมคิดถึงเนี่ย ผมอาจจะกลับไปใช้แอปเดิมสักวันสองวัน แล้วก็ค่อยกลับมาใช้แอป AirShou เพราะว่าผมเริ่มจะติดใจแอป AirShou แล้วว่ะนะครับอ่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่ผมอยากจะถามเพื่อนๆนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆ คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันเนาะว่าระหว่างแอป REC Screen Recorder ที่ผมใช้มาหลายเดือนเนี่ย กับแอป AirShou เนี่ยคิดว่าอันไหนมันดีกว่านะครับ ในความคิดเห็นของเพื่อนๆนะ ในความคิดเห็นของเพื่อนในความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนคิดว่า 2 แอปนี้ไหนดีกว่า ถ้า เฉพาะ 2 แอปนี้เท่านั้นนะครับ อย่าเอาแอปอื่นมาเกี่ยวข้องนะ เพราะว่าผมมีแค่2 choice นี้เท่านั้นคือเพื่อนๆลองเดามาก่อนว่าแอปไหนดีกว่า แล้วก็บอกเหตุผลของเพื่อนๆมาด้วยนะ อย่าตอบคืออย่าบอกอย่างเดียวว่าแอปนี้ดีกว่า โดยที่ไม่บอกเหตุผลเลย คืออยากทราบเหตุผลของแต่ละคนด้วยไงว่า คิดว่าแอปเนี้ย มันดีเพราะอะไรนะครับ ก็ตามนี้เนาะก็สำหรับในคลิปหน้าผมตั้งแต่คลิปหน้าเป็นต้นไป ผมอาจจะใช้แอป AirShou อัดนะครับ ก็ต้องคอยดูต่อไป แต่ถ้ามันเริ่มมีปัญหาแล้วก็อาจจะกลับไปใช้แอป REC Screen Recorder แอปเดิมนะครับอ่ะขอทดสอบอัดหน้าจอไว้เท่านี้กันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ